สวัสดีวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาชงชาเขียวแก้วใหญ่นะคะ ขนาด 32 ออนซ์ราคา อยู่ที่ 35 บาทนะคะ ด้วยถุงชงเล็กตัวนี้นะคะ ถุงชงเล็กตัวนี้นะจ๊ะ ชาเขียวที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นชาตรามือนะคะ ผสมกับชามังกรนะคะ ผสมกับชามังกรนะคะ ใส่ผงชาไป เพราะว่าแก้วใหญ่เราใส่ผงชาไปสองช้อนนะคะ ช้อนนี้นะ ช้อนนี้นะคะ ช้อนพูนๆนะจ๊ะ เสร็จแล้ว กดน้ำร้อนใส่ครึ่งแก้วจ้า นี่เลย กดน้ำร้อนใส่ครึ่งแก้วนะคะ เข้มข้นแน่นอน กลิ่นชาจะหอมมาก นะคะทำไมถึงเอาสองตัวผสมกันนะคะสำหรับชาตรามือแล้วก็ชามังกร ตัวหนึ่งให้กลิ่นตัวหนึ่งให้สีค่ะ ตัวหนึ่งจะให้กลิ่นและตัวหนึ่งให้สีนะคะเผื่อใครสนใจอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมได้นะ นี่ เห็นปะ แบบนี้เลยนะคะ น้องก็ขายทุกวันแหละพี่ ลูกค้าแซวนะคะว่าขายของด้วยวันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็บีบชาออกค่ะ ชาเขียวแช่ไม่นานนะ เพราะว่าชามันจะเฝื่อน นะ ชาเขียวแช่ไม่นานนะคะ ชามันจะเฝื่อน นี่บีบชาออกเลยนะจ๊ะก็จะได้ สีชาเข้มข้นแบบนี้เลยจ้านะคะ ลูกค้าคนนี้เขากินไม่หวานนะคะ ไม่หวานแม่ค้าก็จะใส่น้ำตาลไป1ช้อนนะคะ ไม่หวานนะ แก้วใหญ่ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ากินหวานใส่น้ำตาลไป2ช้อนนะ ครีมเทียมเหมือนเดิมค่ะ3ช้อน เน้นพูนนะคะ นี่ เห็นปะเน้นพูนๆแบบนี้นะ มันจะให้ความเข้มข้นแล้วก็หวานมันค่ะ นะคะมากินร้านน้องเพิ่มความดันไขมันเบาหวานได้นะคะแล้วก็คุเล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 แบบนี้เลยนะคะ โอ้โหกระเด็นกระจายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นมข้น ใส่ไปเลยจ้า เหมือนเดิมข้อเดิมนะคะ เป็นแก้วที่ชงง่ายมากนะคะ นี่ข้อนี้นะคะจะ ประมาณเป๊กนี้พอดีนะคะ จะประมาณแก้วเป๊กนี้พอดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหวานน้อยให้ใส่ไปอยู่ที่40ให้ใส่ไป40นะคะ แล้วคน นะจ๊ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ ตักน้ำแข็ง เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมคือนมโรย โรยไปเลยแม่ ไม่ต้อง ห่วงขอบห่วงเครื่องหรอกนะคะ ไม่ต้องห่วงเครื่องนะคะ นี่เสร็จแล้วก็เทลงไปเลยจ้า เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะคะ นิดนึง นี่ก็จะได้แก้วประมาณนี้ เห็นไหม แก้วใหญ่นะคะ 35 บาทค่ะ สนใจทำเป็นอาชีพเสริมได้นะ